อยู่ดีๆก็งานเข้าอย่างจังนะครับคุณผู้ชมครับดาราสาวน้องใหม่แห่งวงการบันเทิงอย่างสาวแทนธนัชชา เธอถูกขบวนรถทัวร์ไปถล่ม IG ถล่มคอมเมนต์อย่างหนัก เธอถูกเชื่อมโยงกรณีข่าวลือปมร้อนนะครับสามีของดาราสาวระดับนางเอกเนี่ยที่ซุ่มมีบ้านเล็กบ้านน้อย ล่าสุดเห็นว่ามีคนใกล้ชิดเนี่ยออกมาให้ข้อมูลนะครับเนี่ยครับประเด็นร้อนที่กำลังสนั่นโลกโซเชียลและก็สนั่นวงการบันเทิงอย่างมากนะครับสามีนางเอกสาวนอกใจภรรยาครับซุ่มมีบ้านเล็กบ้านน้อยอีกทั้งทางด้านเพจดังหลายเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นจากโป๊ะดาราก็มีอาการออกมาบอกใบ้เพิ่มครับว่าป้าข้างบ้านเนี่ยบอกว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยเป็นคู่รักดาราผัวเอียงซ้ายเนี่ยไม่ใช่ปอปากับกอไก่นะแต่เป็นคนที่ชอบบินไปต่างประเทศบ่อยๆ แฮชแท็กหนาวแสงนีออน อีกทั้งนะครับผู้ใช้ TikTok หลายคนหลาย account มากโพสต์ข้อความบอกว่าสามีนางเอกดังมีบ้านน้อย ขออย่าให้เป็นคู่ที่เราคิดเลยตอนนี้ขึ้นเต็มฟีดไปหมดนี่เข้าไปส่อง IG ผู้เนี่ยกดไลค์น้องนักศึกษาคนนี้แทบทุกรูปด้วยติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนเช่นกัน นี่ ขณะที่ทำเอางานนี้ครับบุคคลที่โดนเชื่อมโยง ก็คือน้องแทนธนัชชานะครับน้องเป็นดาราสาวหน้าใหม่ ในวงการบันเทิงอยู่สังกัดช่องช่องหนึ่ง งานเข้าครับน้องโดนพุ่งเป้า ชาวเน็ตเนี่ยไปถล่มเหมือนกันเข้าไปคอมเมนต์ถามกลางๆ IG เลยทีเดียวถึงประเด็นข่าวลือที่เกิดขึ้น หลากหลายคอมเมนต์ก็ถามบอกว่าความจริงเนี่ยยังไม่รู้กันเลยนะมาเม้นต์กันแล้วเหรอรอฟังความจริงก่อนดีไหมค่อยว่ากันทีหลัง บางคนก็ถามว่าไม่จริงใช่ไหมวิสาวน้อยผู้เพียบพร้อมนี่ ยังไม่ได้มีการ confirm อะไรอยากให้เคารพสิทธิส่วนบุคคลกันก่อน อย่าล้ำเส้นอย่าตัดสินเขาเพียงเพราะข่าวลือนี่ก็จริงนะครับหลากหลายคอมเมนต์ก็เข้าไป defend เหมือนกันนะครับ defend ตัวของน้องไว้เหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันยังไม่มีข้อมูลใดทั้งสิ้นยังไม่ได้มีการออกมาพูดจากใครเลยเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ไปจับไปโยงกันตอนนี้เนี่ยชุลมุนวุ่นวายไปหมด แต่ถ้าหลายคนก็บอกว่าข่าวแบบนี้ถ้าไม่มีจริงเนี่ยส่วนมากจะไม่มีการหลุดออกมาแต่ต้องรอดูครับว่าจะเป็นใครครับ